สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่าย สามโมงนะคะ ตอนนี้ยังกำลังออกไปข้างนอกค่ะ จะไปดูขบวนพาเหรดเขาจะเปิดไฟคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ช่างเป็นใจนะคะ เมื่อตอนกลางวันท้องฟ้าไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ท้องฟ้าแดดออกแจ่มใสนะคะ และตอนนี้คือ เขาตกมืดฟ้ามัวดินมาแล้วค่ะ คงจะทำให้ขบวนนี้สวยงามนะคะ เดี๋ยวยังจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังต้องรีบเดินก่อนนะคะโอ้ยพายุหิมะ นัดกับเพื่อนไว้นี่ก็ <coughs> พายุเป็นใจมากเหลือเกินค่ะ ตอนนี้ยังก็อยู่ที่สถานีลาวเตียแล้วนะคะ ยังออกมาคอยเพื่อนค่ะ เพื่อนน่าจะกำลังมาเหมือนกันละค่ะ ยังก็เลยถ่ายเวลาให้ดูนะคะนู่นนะคะ สามโมงครึ่งนะคะสามโมงสามสิบห้าแล้วผู้คนก็เยอะมากเลยนะคะ น่าจะเข้าไปในเมืองเหมือนยังค่ะยังเลยเดินออกมาถ่ายไอดีให้ดูก่อนนะคะ ไปพลางๆค่ะ เขาก็คงจะไปดูเหมือนเอี้ยงนั่นแหละค่ะ แต่เอี้ยงคอยเพื่อนก่อนนะคะเอี้ยงคิดว่าน่าจะเป็นถนนเส้นนี้แหละค่ะ ที่เขากำลังจะเปิดไฟนะคะ เพราะว่ามีต้นคริสต์มาสอะไรเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้คอยเพื่อนก่อนค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็มีรถตำรวจอยู่ด้วยนะคะ คอยดูแลความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ คือถ่ายอยู่บริเวณภายภายในตึกของ City Center นะคะ แล้วดูเขาทำนะคะ คือสวยดีนะคะนู่นนะคะ สวยนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ เดินเข้ามาเห็นไหมคะ ไฟตอนที่เอี้ยงเดินนะปกติมันจะไม่ได้เปิดไฟอย่างนี้ไงคะ สวยค่ะ เพื่อนบอกว่าขบวนจะอยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ ขบวนยังไม่มาหรอกค่ะ แต่ละคนนั่งท่ามากเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่สวยค่ะ เปิดไฟให้ดูก่อนนะคะ ผู้คนก็ มีแค่คนพูด เขาจะมองขบวนนะคะ ไกลเลยนะคะ น่าจะกำลังจะมานะคะขบวนขบวนจะมาแล้วอะค่ะ กำลังเดินที่เมื่อกี้นะคะดูให้ดูนะคะ
Lyhyitä ihmisiä jos sopivasti.
นี้นะคะ ผมสั้น ก็แล้วสงสารคน
The light is on, but you cannot see anything.
ไม่มาปะวะ
Oh my god, what?
Yes, the festival I see.
ไม่เห็นอะไรนะคะ แต่ว่าได้ยินเสียงเหมือนเขาตีกลองพาเหรดมาแล้วนะคะ อันนี้คือความสุขเราเอื้ออำนวยแค่นี้แหละค่ะ แต่เอาดูบรรยากาศที่ไฟตรงนู้นเลยนะคะ น่าจะมาแล้ว ไม่เห็นจริงๆนะคะ ผู้คนเยอะมาก ได้นะคะนี่อะไรเอ่ยจะได้ถ่ายให้ดู เพิ่งจะเห็นอยู่นิดนึงนะคะ
Really good. So bad when you don't know what you look like. I know, I'm like, I move too much every time. It's so big. Is it like fun and all?
ค่ะแล้วตอนนี้ก็ขบวนน่าจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าทางไฟเส้นนี้เปิดยาวไปเลยนะคะ ที่บอกว่าพออีตัวขบวนผ่านมาตัวไฟเขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะสว่างไปเลยนะคะ แล้วดูท้องฟ้านะคะ คือสวยมากกอไก่ล้านตัวนะคะ แล้วก็ตัวเป็นตัวลูกศรตัว R นะคะ ไม่ใช่ตัว A นะคะ อุ๊ย อันนี้น่ารักจังเลยค่ะ ยังนึกว่าหมดแล้วยังเคยไปถ่ายให้ดูนะคะ ดูนะคะ ดูดูดูเหมือนว่าเลยค่ะเขาตูโบกมือให้ด้วย ไม่น่ารีบออกมาเลยนะคะ เมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่ายต่ออยู่ คือมือมันเย็นนะคะ ก็เลยต้องออกมาหน่อยนึง ไม่อย่างนั้นก็ไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ขบวนพาเหรดเขาก็เลิกแล้วนะคะ ตรงนี้จำได้ไหมคะ ตรงที่เอี้ยงเดินมาสอบใบอนามัยนี่แหละค่ะ เอี้ยงก็เดินลัดเลาะมาแถวนี้แหละค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนค่ำคืน พอเขาเปิด
ถ่ายถ่ายรูปนี้ไกลๆให้หน่อยสิ
เปิดไฟแล้วสวยมากเลยค่ะ เหมือนแบบพระราชวังเลยนะคะ
ถ่ายไกลๆให้หน่อย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะคุณเพื่อน สวยเลยนะคะนี่ โอ้สวยค่ะสวย สวยไปหมดเลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าถ่ายมาสิบรูป เหลืออยู่รูปเดียวค่ะ เพื่อนก็คนถ่ายไม่เก่งนะคะ เห็นไหมคะถนนเส้นนี้พอตอนกลางคืนเนี่ยที่ยังบอกค่ะว่า คนแบบไฟเขาจะเปิดเยอะมากแล้วก็สวยเลยนะคะเส้นสต็อกมานเส้นนี้แหละค่ะเส้นเมื่อกี้ที่มีขบวนพาเหรดนั่นแหละค่ะ แล้วดูนะคะ อันนี้เพิ่งห้าโมงเองนะคะ เมื่อกี้ตอนที่ขบวนเขาเริ่มตอนแค่สี่โมงนะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้เดินออกจากประตูนี้มาเลยนะคะ และแล้วก็ได้มาเดินนะคะ มาเดินกับเพื่อนนะคะ ไม่ต้องมาเดินกับคนที่บ้านนะคะ บรรยากาศความสุขมันก็จะได้ต่างกันนะคะ
เพื่อนอาจจะด่านิดนึงแต่ก็สนุกกว่านะคะ
ไม่ไม่ใช่คือมาเพื่อนมาสนุกกว่ากับถ้ามากับคนที่บ้านใช่ไหมคะ ก็เดินตามเราอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่อธิบายอะไรให้เรานะคะ แต่เพื่อนด่าค่ะชอบค่ะ <laughs> สวยไหมคะ นี่แหละค่ะ ตอนที่ยังมาสอบเอี้ยก็มาถ่ายตอนปกติ
ตอนนั้นสถานทูตอยู่ตรงนี้
อันไหนนะคะ
สถานทูตไทยสมัยก่อนอยู่ตรงนี้
ตึกอ๋อเพื่อนว่าสถานทูตไทยสมัยก่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ไปมาง่ายนะคะ
เราก็ย้าย ย้ายตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อ เขาย้ายสามที่ค่ะ จบ <laughs> เพื่อนบอก ต้นไม้ก็สวยนะคะ บรรยากาศก็โอเคนะคะ นี่ไม่หนาวมากค่ะ แค่ลบหนึ่งเองเนาะ
ไม่หนาวเท่าไหร่ถ้าเราใส่เสื้อมาพอดี
ใช่ค่ะไม่หนาวเท่าไหร่ อุ๊ยเด็กๆเขาเล่นปั้น ปั้นหิมะ <laughs> นี่แหละค่ะเด็กๆประเทศนี้นะคะ คือของเล่นเขานะคะ เรียบง่ายมากเลยอ้าวค่ะ ตอนนี้ยังยังไม่เดินมานะคะสวนตรงนี้ยังเห็นหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ น่าจะสวยนะคะ ยังจำได้ว่าเขาจะมีจัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ สวยมากเลยนะคะ ไม่อยากจะบอก ตอนกลางคืนนี่ เออ สวยค่ะ สวยสวยสวยเป็นร้านอาหารมั้งคะ ใช่ค่ะ โอ้โฮสวยนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือผลพวงจากที่หิมะตกทั้งวันเลยนะคะ นู่นนะคะ ต้นพุ่มไม้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เพื่อนกำลังเดินหามุมไปถ่ายรูปอยู่ค่ะ เอี้ยงก็เดินช้าๆนะคะ นู่นนะคะ ต้นไม้เอ้ยไม่ใช่สิคะจะบอกว่า เสาไฟก็จะเป็นรูปเป็นเขากวางอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนกำลังหามุมสวยๆถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ คือตอนนี้เอี้ยงเริ่มจะชินทางแล้วคือคือเดินไปมันก็เชื่อมกันหมดนะคะ คือถ้าเอี้ยงรู้ที่หนึ่งเอี้ยงก็จะไม่หลงนะคะหุยเขายืนทำอะไรกันคะนี่สองคนนี้เสื้อผ้าไม่ใส่ ไม่หนาวด้วยค่ะ ไปกันต่อนะคะ นุ่นก็อีกหนึ่งอะค่ะ สวนสาธารณะอันนี้คือหน้าร้อนจะสวยมากเลยนะคะ ต้นไม้ก็จะสีเขียวนะคะ นู่นนะคะ แล้วไฟก็จะสวยสวยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้แบตเพื่อนก็หมดแล้วนะคะ แต่ของเอี้ยงเต็มอยู่นะคะ เอี้ยงก็เลยยังถ่ายได้เรื่อยเปื่อยนะคะ
เพราะว่าตัวอื่นมันถ่ายไม่สวยเหมือน iPhone ไง
ใช่ไหมคะ iPhone ถ่ายสวยค่ะนี่ค่ะเอี้ยงถ่ายไปไกลๆนะคะเอี้ยงแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเอี้ยงก็พามาถ่ายให้ดูอยู่นะคะ แล้วเขาจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะสองข้างทาง ปีนี้ก็สวยนะคะ อยู่ไกลๆอย่างนี้
ไม่เดี๋ยววันวันวันอื่นค่อยขอมา สวยค่ะสวย
ค่ะ แล้วเราก็มาเดินกันต่อนะคะ เมื่อกี้เราไปชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ น่าจะเดินไปเรื่อยๆไปถึงไหนเอ่ย เพื่อนนางไม่ตอบค่ะ ตอนนี้ก็เพื่อนก็ตั้งแต่ถุงมืออยู่นะคะ บุบุรีค่ะบุรี กินคนเยอะมากเลยนะคะ เพิ่งเดินกลับมา เราก็จะไปกันต่อค่ะ ไปค่ะไป เดินมาถึงที่แล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าเขายังไม่ตั้งบ้านค่ะ เราก็เลยเดินกลับนะคะ ตอนนี้ก็ผู้คนก็เริ่มเบาบางลงแล้วล่ะค่ะ ถนนเส้นนี้แหละค่ะ โอ้โห ยาวไปเลยนะคะ เปิดไฟตลอดทั้งคืนทั้งเดือนเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ ตอนกลางวันอาจจะไม่เปิดนะคะ แต่ทั้งเดือนสวยแน่ค่ะตอนกลางคืนไม่รู้ว่าเดินมาถึงไหนนะคะ เดินไปเดินมาก็มาโผล่ตรงใกล้ๆกับสถานีราชเจียนี่แหละค่ะ จะสวยนะคะอ๋อ แต่ก็ละค่ะเส้นนี้แหละค่ะ ก็คือเดินไปถึงราชเจียเหมือนกันนะคะ ก็ถ้ามาการกลางวันก็จะออกไปก็จะไปทะลุ ตรงสต็อกมานเหมือนกันละค่ะเห็นไหมคะสวยค่ะ เอ๊ะมีอะไรเอ่ย เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายกันแล้วค่ะ นู่นนะคะ สว่างสวยไม่หลงแล้วค่ะมากับเพื่อนยังไงก็ไม่กลัว แต่ว่าไฟเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ยังเดินทางที่เอี้ยงไปตอน บ่ายสามนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม ห้านาทีสิบนาทีแล้วล่ะค่ะ ทางนี้เอี้ยงคิดว่าไฟสว่างกว่า แล้วก็ไม่น่ากลัวนะคะ เอี้ยงก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมแต่ก่อนเอี้ยงชอบเดินทางลัดนะคะ ทางที่ทางลัดมันก็น่ากลัวกว่านี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะต่อไปนี้ถ้าเอี้ยงกลับเย็นๆหรือว่าค่ำๆอย่างนี้เอี้ยงจะเดินทาง ทางตรงเลยนะคะ แล้วเห็นต้นไม้แล้วก็คือความสวยงามด้วยนะคะ ไม่น่ากลัวด้วยค่ะ